ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบสูงพร้อมกับแนวโน้มที่แข็งแกร่ง แต่ค่า RSI เริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรงของโมเมนตัมซึ่งเป็นเงาของไดเวอร์เจนซ์ที่แฝงอยู่ สิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกในสถานการณ์นี้คือความแตกต่างของกรอบเวลา สัญญาณไดเวอร์เจนซ์ที่ปรากฏในกรอบเวลาสั้นอาจบ่งบอกถึงการย่อตัวระยะสั้น แต่ตราบใดที่แนวโน้มขาขึ้นในกรอบวันยังคงดำเนินต่อไปภาพรวมใหญ่ยังถือว่าเป็นขาขึ้น ประเด็นถัดมาที่สำคัญคือการรักษาแนวรับบริเวณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ หากราคาสามารถยืนเหนือบริเวณนี้ได้แนวโน้มขาขึ้นมีโอกาสดำเนินต่อแต่ถ้าหลุดลงมา อาจกลายเป็นสัญญาณของการปรับฐานหรือลงลึกมากขึ้น การประกาศตัวเลขการจ้างงานที่จะมาถึงในช่วงปลายสัปดาห์หน้าเป็นสิ่งที่ต้องจับตา หากผลออกมาแข็งแกร่งความคาดหวังต่อการปรับขึ้นดอกเบี้ยจะยิ่งสูงขึ้นทำให้ราคาทองคำเผชิญแรงกดดันได้ง่าย แต่หากความกังวลต่อภาวะถดถอยที่ยืดเยื้อทวีความรุนแรง เงินทุนอาจไหลเข้าสู่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งทำให้ตลาดต้องเผชิญกับความผันผวนระหว่างสองปัจจัยนี้